สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่channel ของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงการรีวิวเจาะลึกของปืนพก Beretta 92 FS รุ่นปี 2025 ที่ยังคงครองตำแหน่งเป็นปืนพกระดับตำนานในตลาดสมัยใหม่ด้วยการปรับปรุงใหม่แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบที่ทำให้มันเป็นหนึ่งในปืนที่คนจดจำได้มากที่สุดในโลก และเมื่อเรามองไปที่รูปลักษณ์ภายนอก ปืนรุ่นนี้ยังคงรักษาดีไซน์คลาสสิกแบบทหารเอาไว้ แต่มีการอัปเกรดด้วยผิวสัมผัสที่แข็งแรงขึ้น เส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวและการออกแบบลายบนด้ามจับที่ทำให้รู้สึกกระชับมือมากขึ้น เพื่อความสะดวกสบายและความมั่นคงแม้จะใช้งานยิงต่อเนื่องนานๆ โครงปืนทำจากอลลอยที่ทนทานพร้อมสไลด์เหล็กขัดเงาไม่เพียงให้รูปลักษณ์ที่ดูหรูหรา แต่ยังคงความแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานหนักได้เป็นอย่างดี ขณะที่ด้ามโพลิเมอร์ใหม่ได้รับการออกแบบให้มีลวดลายที่จับกระชับขึ้นเพื่อการควบคุมที่ดีกว่าในทุกสภาพแวดล้อม น้ำหนักของปืนถูกจัดวางอย่างสมดุลให้ความรู้สึกมั่นใจไม่ว่าจะใช้เพื่อป้องกันตัว ยิงเป้าหรือใช้ในหน้าที่ราชการส่วนในด้านสมรรถนะ Beretta 92 FS รุ่น 2025 ยังคงโดดเด่นด้วยระบบการทำงานแบบ Short Recoil และ Delay Blowback ที่ช่วยให้การยิงลื่นไหลและแรง recoil ลดลงทำให้การยิงซ้ำทำได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ตัวปืนใช้กระสุน 9 มิลลิเมตร ที่เชื่อถือได้ให้ความแม่นยำคงที่ทั้งในระยะใกล้และกลาง ระบบไกปืนถูกปรับใหม่ให้เบาคมและ reset สั้นลงช่วยเพิ่มความเร็วและความแม่นยำในการยิงโดยรวม อีกทั้งยังมาพร้อมศูนย์เล็งแบบ 3 จุดติดทริเชียมที่มองเห็นได้ชัดในทั้งสภาพแสงจ้าและแสงน้อย ทำให้เหมาะกับการใช้งานหลากหลายสถานการณ์ จุดขายสำคัญของ Beretta 92 FS มาตลอดคือชื่อเสียงด้านความทนทานและความน่าเชื่อถือ และในรุ่น 2025 นี้ก็ยิ่งยกระดับขึ้นด้วยการเพิ่มการป้องกันการกัดกร่อนและผิวเคลือบที่แข็งแรงกว่าเดิม พร้อมยังคงฟังก์ชัน safety และปุ่มปลดสไลด์ที่ใช้งานได้ทั้งสองมือ ทำให้สะดวกสำหรับผู้ยิงทั้งถนัดซ้ายและขวา อีกทั้งยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้ง่ายขึ้นเพราะมีรางสำหรับติดไฟฉายหรือเลเซอร์ รวมถึงความสามารถรองรับการติดกล้องเล็ง red dot ได้อย่างทันสมัยเมื่อพูดถึงราคา Beretta 92 FS รุ่น 2025 วางตำแหน่งตัวเองในกลุ่มพรีเมียม โดยราคาประมาณ 850-950 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นเสริม ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับประวัติศาสตร์ คุณภาพงานผลิตและการอัปเกรดใหม่ทั้งหมดและโดยสรุปแล้ว Beretta 92 FS รุ่น 2025 ไม่ได้เป็นเพียงการสืบต่อความคลาสสิกเท่านั้น แต่มันคือวิวัฒนาการที่ชาญฉลาดที่ยังคงเคารพรากเหง้าของตัวเองพร้อมตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้งานยุคใหม่ มอบดีไซน์ที่ไร้กาลเวลาความน่าเชื่อถือที่พิสูจน์แล้ว การออกแบบที่จับถนัดมือยิ่งขึ้น และการปรับตัวเข้ากับอุปกรณ์ยุทธวิธีได้ครบถ้วนในหนึ่งเดียว ทำให้เหมาะทั้งกับนักสะสมมืออาชีพ และผู้ที่หลงใหลในปืนพกดังนั้น หากคุณกำลังมองหาปืนที่ผสมผสานระหว่างความดั้งเดิมและนวัตกรรมสมัยใหม่ Beretta 92 FS รุ่นใหม่